สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง PK Street Workout เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าหรือแชร์ประสบการณ์การเล่น Street Workout ภายในระยะเวลา ห้า ปีว่าผมผ่านอะไรมาบ้าง ผมเจออะไรมาบ้าง ผมฝึกยังไงมาบ้าง ผมไปเล่นที่ไหนมาบ้าง ผมมีการแข่งขันที่ไหนมาบ้าง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค อันดับแรกผมจะให้ดูหุ่นนะครับ ผมน้ำหนักประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมทำมารับ สามหกศูนย์ ได้แบบ ก็ยังไม่เท่าไหร่หรอก ก็เออ ฟอนต์ก็ยังไม่ค่อยสวย ความแข็งแรงไม่มีเลยครับ ช่วงนั้นก็จะไม่ค่อยได้เล่นพื้นฐานเลย คือเล่นแต่ท่า แต่ความแข็งแรงของท่าก็ยังไม่ได้ ไม่ได้โฟอะไรมากมายครับ คือชอบเล่นฟรีสไตล์ แต่ไม่ชอบเล่นพื้นฐานก็ <laughs> มันเหมือนไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นการดึงข้อแบบ อืม ดึงข้อปกติเหมือนดึงข้อแบบทั่วไปนั่นแหละ เออ ต่อไปก็จะเป็น เรียกว่าอะไรนะ อ่า เล่น dip dip เอาแรงอะไรประมาณนี้ ก็คือเล่นได้แค่นั้นน่ะ ช่วงนั้นก็มี dip พวกดึงข้อ พวก muscle up คือช่วงนั้นน่ะ ผมยังทำ อ่า handstand ก็ยังไม่ได้ อ่า planche นี่อย่าถามถึงเลย ตอนนั้นคือยังทำไม่ได้เหมือนกัน ก็เล่น ก็เล่นพวกนี้แหละ <laughs> พวกนี้ไปก่อน อ่า ต่อไปผมก็เริ่มหัดเหวี่ยงแล้ว เริ่มทำสวิง สามหกศูนย์ อันนี้คือสวิง สามหกศูนย์ ครั้งแรกที่ผมทำได้นะ ฝึกประมาณ สี่ห้า เดือนเลยนะ ต่อไปก็จะเป็น ห้าสี่ศูนย์ ก็เริ่ม อันนี้ก็ฝึกนานเหมือนกันกว่าจะได้ที่แบบตกแล้วตกอีก ศอกเข้าบาร์บ้าง โอ้โห มือแหกบ้างอย่างเยอะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทำ ห้าสี่ศูนย์ ได้ ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะ <laughs> คือแบบนี่ทำได้แล้ว อะไรประมาณนี้
อันนี้ก็มือแหกนะครับ <laughs> พลาสเตอร์ติดก็ยังเล่นต่อได้สภาพ ต่อไปก็จะเป็นการต่อ combo นะครับ ก็จะเริ่ม combo แบบง่ายๆ สไตล์ผมเองก็คิดเอง ก็มีสวิงสามศูนย์ง่ายๆ อะไรประมาณนี้ สวิงแล้วก็จะ อ่า ม้วนตัวแล้วก็สวิง X อีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้ คือเล่นแบบง่ายๆ คือ the best ของผมแล้วในช่วงนั้นโอเค ก็เริ่มเข้าปีกว่าๆแล้ว ก็เริ่มเข้าสองปี ผมก็ได้เจอเพื่อนๆ ทั้งบาร์เอสดี ทั้งบาร์ระยอง บาร์โคราช สนุกมากในช่วงที่แบบ เอ่อ ไปเล่นบาร์ด้วยกัน นี่ก็จะเป็นคลิปที่ผมเล่นกับ อืม บาร์พี่มินที่ Family Bar ครับ ที่ระยองครับ ไม่รู้บาร์เขายังเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือ หรืออ่าถูกหรือหรือยังไงบ้าง <laughs> ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็เริ่ม เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเก่งขึ้น นิดหน่อย ก็ยังไม่ถึงกับมากเท่าไหร่ ก็เริ่มมีคอมโบที่ยากขึ้น ต่อไปก็ได้ไปลงแข่งขันที่กกทครับ ก็มีคนมาแข่งขันก็ราวๆเกือบ ยี่สิบ กว่าๆนะมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ งานนี้ผมไม่ค่อยเตรียมตัวไปเท่าไหร่ครับ คือผม เหมือน อ่า อารมณ์แบบว่า ลงแข่งก็พอเน้นลงแข่งไม่ได้หวัง อ่า ที่อะไรไม่ได้หวังเข้ารอบอะไร ก็ตกรอบแรกเลยครับ ก็ ก็ยังขาดความแข็งแรง เหวี่ยงก็พอได้ ก็ประมาณนี้ ยังฝึกอีกเยอะเลยครับ อ่า ต่อไปก็เริ่มหัด อ่า พวกท่า plank อะไรแล้ว นี่ full plank ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> ก็ถือว่าหนักมากนะช่วง ช่วงนั้นนะ ที่ผมฝึกว่าผม อ่า ไม่ค่อยได้เล่นพวกพื้นฐาน พวกพื้นฐานของท่ามากเท่าไหร่ plank ก็เริ่มมา เริ่มมาละ โอเค ก็เริ่มเข้าปีที่สองกว่าๆแล้ว เริ่มมีท่าแข็งแรง plank ก็เริ่มมา front ก็เริ่มสวยแล้ว front ก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น แต่ผม front one arm ไม่ได้นะครับ ผมแค่ front lever ได้ประมาณหนึ่ง ก็ถึงกับ กับ แบบว่าไม่ถึงกับดีมาก ก็พอได้อะไรประมาณนี้ แต่ท่าก็เริ่ม อืม มีการต่อ ท่าเริ่มแข็งแรงมากขึ้น ท่าก็เริ่มสวยแล้ว
โอเค เข้าปีที่สามแล้ว ผมก็ไปแข่งขันที่โคราชนะครับ ปีนั้นผมเตรียมตัวก็ถามว่าดีไหม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ผมก็เน้นไปแข่งเข้าร่วมเหมือนเดิม <laughs> ก็ไม่ได้แบบเตรียมกล้ามเนื้อเตรียมอะไรไปมาก ก็ เน้นไปเข้าร่วมประมาณนี้ ปีนั้นพี่เบลลี่ก็ได้แชมป์ครับ ก็แกเล่นโฟร์ดีครับ แกแบบ ท่าสวยท่านิ่งด้วย สมบูรณ์แบบครับ อืม การจัดที่แข่งขันที่โคราชถือว่าเป็นงานใหญ่เลยครับ ผมว่าสนุกที่โคราชนี่แบบใหญ่ที่สุดแล้วสนุกสนาน โอเค หลังจบงานแข่งที่โคราชก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ไม่ได้จริงจังมากเท่าไหร่ก็ได้มีการไปนัดเล่นบาร์กันที่บาร์ศรีราชาครับ meeting ครับเล็กๆก็มีหลายคนครับ มีทั้งพี่มินบาร์ระยอง มีชาวระยองก็มา ชาวศรีราชาก็มากันเยอะครับ นี่ก็พลนะครับ อืม ก็เล่นกันสนุกสนาน ผมชอบ meeting มากกว่าการแข่งขันนะครับ เพราะว่าผมว่าผมมองว่าการ meeting ก็คือการพบปะสังสรรค์มากกว่า สำหรับผมนะ คือผมชอบ อ่า สังสรรค์มากกว่า อันนี้ก็คลิปที่บาร์อยุธยาครับ ก็อันนี้ปีบรีเรนก็โฟมเหมือนเดิม
But I won't leave you. Will everything we know be lost and changed for something new? Only time will tell, but I'll be holding you. I'll be
ผมก็กลับมาฝึกซ้อมเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมครับ ท่าก็เริ่มแข็งแรงขึ้นครับ เริ่มมีความทนทานเพิ่มมากขึ้น แผนแบบถ่างขางัดขึ้นไป แต่ก่อนนี้ผมทำไม่ได้นะ ผมก็ซุ่มซ้อมอยู่คนเดียวลงมาฟูลแพน ก็ยัง ยังไม่สวยเท่าไหร่ ยังตกอยู่ อันนี้ก็เริ่มฟูลแพนเริ่มมาแล้ว ก็ส่วนมากผมจะเล่นฟูลแพนผมส่วนมากผมจะวิดพื้นโน้มหน้า แล้วก็แพนคลีนอะไรประมาณนี้ เล่นที่ห้อง อ่า ต่อไปผมก็มีการฝึกแพนเหมือนเดิมครับ ผมอยากฟูลแพนกว้างได้ คือช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้เหวี่ยงแล้ว ผมคือผมไม่ค่อยชอบเหวี่ยงแล้ว ชอบมาพวกท่าค้างแล้ว ก็ยังฝึกใช้ยางในการถ่วงอยู่ ก็ยังค้างไม่ได้นาน ตกเลย ก็ฝึก ก็ฝึกก็ไม่ได้ถึงกับว่าหนักมากนะ อืม ต่อไปก็ลองฟูลแพนแบบดูว่า เออ มันจะได้ไหม ฟอร์มก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันก็ยัง อืม ยังฝึกอีกเยอะเลยแหละ ก็พยายามปรับไปเรื่อยๆ ยัง ยังแบบ ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่ แต่ก็พอทนได้
Will everything we know be lost and changed for something new? Only time
โอเค ผมก็ยังกลับมาเหวี่ยงเหมือนเดิมอยู่นะ นี่เป็นคอมโบที่ผมชอบเหมือนกัน ทำยากมากนะคอมโบนี้กว่าผมจะทำติดได้เนี่ยผมฝึกหลายรอบมากเลยนะ คือแบบ อืม มันกินหัวไหล่มากเลย นี่ผมรู้สึกว่าผมแพนเริ่มแข็งแรงขึ้น เริ่มแพนกว้างกับบาร์เดียวได้ ผมว่า เออ ร่างกายเริ่มแข็งแรงขึ้น นี่มาดูฟอร์มแพนที่ผมพอใจในระดับหนึ่งเลย ก็ถือว่าแข็งแรงขึ้น แข็งแรงมากกว่าเดิมอีก ก็ยังไม่ตรงเท่าไหร่ ก็ ก็พอได้
So fragile, like it was built to break off the handle.
โอเค ผมจะมาให้ดูฟอร์ม planche ที่ผมว่าพอใจระดับหนึ่งแล้ว คือว่าสวยเลยแหละ ก็จะมี full planche งัดขึ้นไปด้วย แต่ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ครับ แล้วงัดลงมา ส่วนมากผมก็จะเล่น อ่า tuck planche แล้วก็งัดขึ้นไปแล้วก็ลงมา แล้วก็จะเป็น tuck planche ขาเดียวแล้วก็งัดขึ้นไปแล้วก็ลงมาอะไรประมาณนี้ มันจะทำให้ planche เราแข็งแข็งแรงมากขึ้น ผมก็ฝึก planche อ่า อาทิตย์หนึ่งก็ สองสาม วัน แล้วก็พัก พักหน่อย พักให้กล้ามเนื้อมันได้ผ่อนคลายหน่อย อันนี้ก็จะเป็น อ่า full planche เอ้ย ไม่ใช่ full planche อันนี้เป็น planche ทางขาครับ กับพื้นนี้ กับพื้นนี้ก็จะหนักมากครับ ตอนนี้ผมกำลังหัด อ่า full อยู่ แต่ก็ยัง ยังไม่ได้ค้างนานเท่าไหร่ โอเค ผมก็มาเล่าประสบการณ์การโหนบาร์ ห้า ปีก็ประมาณนี้ครับ ก็มีท้อบ้าง มีเจ็บบ้าง เจ็บนี้บ่อยเหมือนกัน <laughs> ถ้าชอบเหวี่ยงก็จะเจ็บๆหน่อย ถ้าเป็นพวกท่าค้าง อ่า static ก็ไม่ค่อยเจ็บแต่ใช้แรง อืม สำหรับใครที่ อืม อยากโหนบาร์ก็มาเล่นกับผมได้ครับ อืม ก็ฝากถึงคนที่ยัง อ่า มีไฟหรือยังฝึกอยู่ก็พยายามสู้ต่อไป อย่าท้อ อย่าถอย ทำในสิ่งที่ตนรัก เดี๋ยวผลลัพธ์มันออกมาแน่นอนครับ อืม โอเค ถ้าคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจหรือ อ่า เป็นเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ PK Street Workout ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ด้วยก็พยายามเข้าไปดูคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้ครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
I know you feel it too. Will everything we know be lost and changed for something new? Only time will tell, but I'll be.